เกิดอะไรขึ้น เกิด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 อะไรขึ้น
ไอ้กอนมันติดห้องน้ำเนี่ย
<laughs> ว่าเสียงก็แก๊กก็แก๊ก
เฮ้ยมันมีอันนั้นอยู่กอนมึงอันนั้นพลิก
อ่า
พลิกกุญแจดี
ตอนนี้พบปัญหาใหญ่ครับ คนไทยติดอยู่ใน ติดอยู่ในห้องน้ำกุญแจหลุด
ๆไอ้กอนกอน
ชีวิต
ดึงกุญแจออกไป เออ
มีเอี่ยงอะไรนี่
สลับด้าน
นะครับ
เออ
ขอความช่วยเหลือด่วนครับคนไทยติดอยู่ในห้องน้ำ
ไม่
หมุนล็อกแล้วออกไม่ได้
โอ้ยเจ้าหมุนหมุนไปเบิ่งจนสุดแล้วก็หมุนกลับจนสุดนั่น